โอ้โห คือแบบแจกง่ายมากนะคะ ดอกนี้ฟาดมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เซฮายก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับUFAหกห้าหกเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นเนาะใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวUFAหกห้าหกเนาะวันนี้เจ๊ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะทุกคน Ganesha Fortune นะหอบทุนมา สองพันสามร้อย นะคะกะว่าจะมาซื้อฟรีเกมเลยก็แล้วกันนะทุกคน มันน่าจะอยู่ที่ bet สามสิบหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะโอเค อยู่ที่ค่าใช้จ่ายของเรา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามนะคะสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะที่นี่ที่เดียวเนาะเดี๋ยวใครอยากตามเจ๊มาเจ๊จะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะคะผม มา มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะซื้อฟรีชุดนี้หรือจะได้ซื้ออีกสักหนึ่งไม้ หรือจะได้เติมเข้านะคะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปนะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะผมอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้นะโอ้โห คือตอนนี้ได้ทุนกลับคืนมาแล้วแหละอีกสามไม้เรามาลุ้นกันว่าเราจะบวกหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วน่าจะได้ซื้ออีกสักหนึ่งไม้นะทุกคน มา ช่วงนี้เกม พี จี ก็อัพแบบรัวๆนะ อัพแบบรัวๆเลยแหละอื้อหือจัดไปครับผมดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะโอ้โหฟาดมาเท่าไหร่อีก อือหือ ขอให้ได้ขอให้โดนนะรางวัลก้อนโตมาเจ็ดร้อยนะครับผมเออให้มันได้แบบนี้หน่อยสิ ไหลต่อยาวๆไปเลยจ้า อ่ะสงสัยจะได้ซื้ออ่ะทุกคน ก็บวกมาประมาณ หนึ่งพัน นะทุกคนเพราะว่าทุนเรา สองพันสามร้อย เนาะรอบนี้ก็จะปรับ bet มาเป็น bet สี่สิบนะคะค่าใช้จ่ายของเราก็จะอยู่ที่ สามพัน พอดีนะคะทุกคน มา รอบนี้ก็ได้ scatter มาห้าตัวนะหมุนฟรีมาสิบครั้งนะ ปกตินี่มีแต่แปดหมุนฟรีนะทุกคน ไม่เคยจะได้สิบสักทีนะมีรอบนี้แหละได้ต้องได้ต้องโดนแล้วนะอือหือ ช่วงนี้ก็ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นไปก่อนนะทุกคนมันเกลือๆกันอยู่เนาะ มารางวัลก้อนโตมา หนึ่งพัน นะ ต้องได้ต้องโดนสักครั้งแล้วไหมล่ะนะคะทุกคน อื้อหือ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะผม มาไปต่อครับผมไม่รอแล้วนะจ๊ะดอกนี้ อืม มาคูณห้าฟาดมาดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะ คูณสิบแปดฟาดมา สี่พันหกร้อย เอาเรื่องไหมล่ะ อื้อหือ สี่พันแปด นะ ตอนนี้คือแบบได้ทุนกลับคืนมาแล้วก็แบบบวกมาแล้วแหละ บวกมา สี่พัน แล้วนะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ใช่ใช่ <laughs> ทุน สองพัน ก็ลืมเนาะ บวกมา สี่พัน ก็ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับผม ปังไม่ไหวมากแม่ มาอีกสองไม้กำไรล้วนๆไหมเนี่ย โอเคครับผมจบไปนี่เรียบร้อยเนาะก็บวกมา สี่พัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนช่วงนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ทุกคนยูฟ้าหกห้าหกมาแรงในกระแสตอนนี้ ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย